สวัสดีครับผม winjaidee DIY คลิปนี้นะผมก็จะมานะ แนะนำนะ การใช้ปลั๊กพ่วง นี่คือปลั๊กพ่วงเก่ามากนะครับ เก่ามาก ผมไม่ใช้แล้วเนี่ยผมไปหาคือค้นๆมานะที่ผมเก็บไว้ทำไมผมถึงไม่ใช้ เพราะว่านี่นี่ปลั๊กพ่วงนี่คือเต้ารับนะเขาก็มีนี่สามรู อ่าให้ครบนั่นแหละนะแต่นี่ ปลั๊กที่เขาจะเสียบเข้าไปนะเขาก็มีแค่นี้ อันนี้ของเก่านานแล้วนะผมไม่ใช้ก็คือ เอามารีวิวให้ดูนะคือปัจจุบันนี่ต้องใช้แบบนี้ นะครับปัจจุบันต้องใช้แบบนี้นะนี่นี่นี่ นี่ ต้องมีนี่ สามขา นี่แล้วก็ ก็มีสามรูครบเลยนะ แล้วก็ต้องมีนะครับผม เต้ารับนะที่ผนังเนี่ย ให้ครบสมบูรณ์นะครับนี่เดี๋ยวดู ของเดิมนะของเดิม เขาก็จะมีแค่สองรูนะฮะมีแค่สองรูคือ นี่ครับผมโอ้โหรู เดี๋ยวรีวิวชัดๆใกล้ๆดีกว่านะ อ่าเต้ารับที่ผนังนะนี่ ของเก่าก็จะมีนะสองรูนะครับแต่เต้ารับ ด้านล่างนี้ผมทำขึ้นมาใหม่นะ มีครบสามรู แล้วก็มีสายไฟสายดินแล้วก็สายกาวนะครบสมบูรณ์เนี่ยผมต่อสายกาวลงไปด้วยนะลงพื้นไปเลยเพราะว่าของเก่าของเดิมนะก็มีแค่ สายไฟ แล้วก็สายดินนะครับ ผมก็ทำให้ครบสมบูรณ์นะเพื่อการใช้งานนะอของนี่ ปลั๊กพ่วงรุ่นใหม่นะที่ ถ้าไม่ทำชุด เต้ารับนะที่เป็นสามรูให้ครบสมบูรณ์นะก็ต้องหักขานะ หักนี่เขาขานี่เขาให้มานะเพื่อความปลอดภัยนะคืออย่าไปหักนะอย่าไปหักและ ผมจะแนะนำต่อเลยนะคือนะการซื้อปลั๊กพ่วงเนี่ย โอเคนะปลั๊กพ่วงก็เดี๋ยวนี้นี่จะเป็นมาตรฐานอย่างนี้มาแล้ว กำลังไฟนะของเครื่องใช้ไฟฟ้านะที่ใช้ก็จำเป็นนะฮะนี่นี่ ปลั๊กพ่วงนี้นี่ นะครับก็เหมาะนะสำหรับใช้อ่า อ่าชาร์จแบตโทรศัพท์อ่าคอมพิวเตอร์อะไรกันนะโน้ตบุ๊กอะไรกันที่ใช้กำลังไฟไม่เยอะนะอันนี้คือสายเขาก็ระบุมาแล้วนะชัดเจน อ่าสายก็คือ สามคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านั้นนะครับนี่ก็คือก็เหมาะสมกับการอ่า ใช้กับคอมพิวเตอร์ใช้กับ ชาร์จแบตมือถือกันนะฮะแต่ผมจะแนะนำต่อเลยนะคือ ถ้าเป็น ที่ผมนั่งรีวิวอยู่ตรงนี้คือร้านเสริมสวยนะร้านเสริมสวย ร้านเสริมสวยก็คือเขาจะมีอะไร นี่นะเขาจะมีไดนี่นี่โอ้โหเป็นพันวัตต์อยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวหนีบแบบเนี้ยนี่นี่ ก็คือใช้กำลังไฟเยอะถ้าใช้ นะฮะปลั๊กพ่วงแบบนี้นะครับ ปลั๊กพ่วงแบบนี้ ทำให้ปลั๊กพ่วงไหม้ นะฮะส่วนมากจะเกิดปัญหากันนะ ผมแนะนำในปัจจุบันนี้นี่เขามีขายนะครับผม ปลั๊กพ่วงแบบ อ่า ด้านในนะมีสายสามเส้นนะสามคูณหนึ่งจุดห้านะครับนี่ แล้วกำลังไฟเขารองรับได้ถึงแบบ สามพัน กว่าวัตต์เลยนะนี่นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าสาย อ่าปลั๊กหล่อนะครับนี่คือคือปลั๊กหล่อจะมีความ แน่นนะฮะอ่ามีความแน่นในการเสียบมาใช้งานนะจะทำให้อ่าไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนแล้วก็จะ อ่าป้องกันนะฮะเหตุเพลิงไหม้ได้นะครับอันนี้ก็จะครบสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวจะ อธิบายนะการการต่อไปใช้นะให้ อ่าปลอดภัยนะนี่นี่เดี๋ยวไม่มีอุปกรณ์ อ่านี่นี่ นะนะครับผมบางอย่างนะปลั๊กเสียบก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่าปลั๊กเสียบเป็นแบบนี้ ก็ ก็จะเหมาะกับการใช้ อ่า ที่ที่เป็นเนี่ยเนี่ยเต้ารับแบบนี้เหมือนกันแต่ เขาก็จะใช้ใช้ไฟไม่เยอะเท่าไหร่นะอันนี้ก็จะจะเสียบกันได้นะแต่ส่วนน้อยก็จะทำแบบนี้มานะ ส่วนมาก นะครับสายที่นี่นี่ปลั๊กที่ใช้งานก็จะ เป็นแบบนี้นะที่ป้องกันอ่า ไฟฟ้ารั่ว อ่าลงตัวเราได้ นะครับ ก็การติดตั้งนะเดี๋ยวจะ บอกรายละเอียดการติดตั้งให้มัน ถูกต้องนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆชัดๆกันนะเกี่ยวกับการติดตั้งนะฮะปลั๊กที่มีสายกาวนะเต้ารับที่มีสายกาวนะแล้วก็ใช้กับ อ่าปลั๊กพ่วงนะนี่ ที่เป็นปลั๊กหล่อที่มีสายกาวนะแล้วก็นี่เต้ารับของปลั๊กพ่วงก็มีสายกาวนะแบบ ใช้งานนะ ให้ได้มาตรฐานและให้ความปลอดภัยนะเดี๋ยวจะไปถ่ายอธิบายให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันใกล้ๆเลยนะนี่คือติดตั้งเต้ารับนะที่ผนังนะ เรียบร้อยแล้วนะนี่ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะนี่ผมแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะเพราะว่า อ่าเต้ารับในเขาเขาแน่นนะ เสียบไปเถอะนะโอ้โหไม่มีหลวมแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กนะไฟเดินสะดวกนะก็จะไม่เกิดความร้อนนะแล้วเขาจะมีนี่นี่เขาจะมีระบุไว้ให้ชัดเจนนะอ่า ที่เป็นอ่าเต้ารับแบบนี้นะคือสามทางแบบเนี้ยเขาจะระบุชัดเจนเพราะการใช้งานนะมันก็ต้องตรงกับปลั๊กพ่วงที่ อ่านำไปใช้งานด้วยนี่ L นี่คือนะครับอ่า L นี่คือ line line ก็คือไฟ นะนะเช็คไปเลยนะนะครับผมนะ นะครับผมนี่นี่ฮะลายต้องมีไฟนะครับนี่ลายต้องมีไฟ ข้างล่างคือเดี๋ยวชัดๆนะ N N คือ neutral นะ N neutral ต้องไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟไม่มีไฟนะ นะครับไม่มีไฟนี่ถูกต้องส่วนตรงนี้นะฮะตรงกลางนี้นะครับ ก็เป็นสายกาวนะที่นี่นี่ฮะ ที่ต่อด้าน ด้านล่างลงที่พื้นนะครับนี่คือต่อให้เรียบร้อยแล้วก็มาดู นะ มาดูที่ปลั๊กพ่วงกันนะนี่ เดี๋ยวต้องชัดๆใกล้ๆกันนะ อ่าตรงกลางเลยนะอ่าตรงกลางคือ อ่า ตรงกลางก็คือเป็นสายกาวนะถูกต้อง นี่นี่นี่ฮะด้านขวานะนี่คือ L นะฮะคือลาย นะด้านซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวชัดไม่ยอมชัด <laughs> ก็เป็น neutral นะเนี่ยเนี่ยเวลาเสียบไปใช้งานนะก็จะถูกต้องนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนิ้วโป้งผมนี้นะ เป็นลายนะ แต่มาตรฐานการผลิตนะปลั๊กพ่วงเขาก็มาตรฐานนะเดียวกับเต้ารับที่ผนังนะเป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยนะครับผมเวลาเสียบใช้งานนะก็จะถูกต้องนะครับผม ครับผมอาจะถูกต้องนะ สายกาวไม่ว่าจะเป็น สายไฟนะสายดินสายกาวนี่คือจะถูกต้องเวลาใช้งาน นะเวลาไฟรั่วที่อุปกรณ์ไฟฟ้านะก็ ไฟก็จะไหลลง กาวได้จริงๆนะเพราะว่าต่อลงดินกันจริงๆนะครับก็ คลิปนี้นะเผื่อเป็นประโยชน์นะให้กับ ทุกท่านเลยแล้วก็มาแบ่งปันกันนะ ในการนะใช้งาน ปลั๊กพ่วงสายกาวนะให้เหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้ากำลังไฟฟ้ากันนะฮะก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะเป็นกำลังใจกดติดตามกันนะสำหรับคลิปนี้นะสวัสดีครับผม